สวัสดีค่ะ หนูเกรซ วันนี้จะมาเป็นพยานชีวิตค่ะ โดยพยานชีวิตเรื่องพยานชีวิตที่หนูจะมาเป็นพยานชีวิตในวันนี้นะคะ คือตอนที่หนู ยังทำงานโครงงานแข่งขันเกี่ยวกับนวัตกรรมค่ะ โดยส่วนที่หนูทำนะคะ จะเป็น ส่วนที่ต้องสัมภาษณ์ชาวต่างชาติค่ะ ซึ่งระยะเวลาในการทำงานนะคะ น้อยมากเพียงแค่2วันค่ะ โดยในวันแรกนะคะ หนูสัมภาษณ์ชาวต่างชาติได้เพียงแค่ 1-2 คน ซึ่งยังไม่ถึงครึ่งของเป้าหมายที่กำหนดไว้ค่ะ หนูกับเพื่อนๆก็ทุกข์ใจอย่างมากและท้อแท้ค่ะ แต่ในวันที่2เมื่อถึงห้างสรรพสินค้า หนูก็อธิษฐานขอกับพระเจ้าเลยค่ะ ว่าขอให้มีชาวต่างชาติที่จะยอมให้หนูกับเพื่อนๆได้สัมภาษณ์ครบตามเป้าหมายในวันนั้นด้วยค่ะ แต่หลังจากนั้นพระเจ้าก็ตอบรับคำอธิษฐานของหนูทันทีเลยค่ะ มีชาวต่างชาติยอมให้เข้ามาสัมภาษณ์ เป็นจำนวนมากจนครบตามเป้าหมาย และงานในวันนั้นก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ ดังในพระคัมภีร์มัทธิวบทที่ 7 ข้อ 7 ถึงข้อ 8 จงขอแล้วจะได้ จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่าน เพราะทุกคนที่ขอก็ได้ และทุกคนที่แสวงหาก็พบ และทุกคนก็เคาะก็เปิดให้แก่พวกเขา เพราะด้วยเหตุนี้หนูจะพยายามให้เต็มที่ทั้งในด้านการเรียนและการทำงานเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าค่ะ ขอให้พระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะปอยปายนะคะ วันนี้จะมาเป็นพยานชีวิตค่ะ ก็ตั้งแต่เด็กค่ะ หนูเกิดแล้วก็เติบโตมาที่คริสตจักรจีนที่นี่นะคะแต่หนูก็ยอมรับว่าความสัมพันธ์กับพระเจ้าหนูไม่ได้ติดสนิทเลยค่ะ เวลามาโบสถ์ก็รู้สึกเหมือนการไปโรงเรียนเลยค่ะ เป็นชีวิตประจำวันปกติเลย รู้สึกว่าเข้าไม่ถึงค่ะ แล้วก็คงเป็นเพราะว่า หนูไม่ได้อธิษฐานไม่ได้ใคร่ครวญอะไรเลยกับพระเจ้าหนูเลยไม่ได้ติดสนิทค่ะ จนพอถึงช่วงโควิดหนูก็ไม่ค่อยได้มาโบสถ์เลยค่ะ เพราะว่ากลัวจะติดโควิดหรือว่าเอาโควิดมาแพร่ที่นี่ค่ะ แล้วก็ตรงกับช่วงที่ครอบครัวหนูต้องย้ายบ้านค่ะ ไปอีกที่เพราะว่าจะสร้างบ้านที่นี่ ก็ไม่ได้มาโบสถ์เกือบปีนึงเลยค่ะ ช่วงนั้นก็ชีวิตเป็นห่างจากพระเจ้ามากที่สุดแล้วค่ะ เพราะว่าอธิษฐานก็ไม่ได้ทำอ่านพระคัมภีร์ก็ไม่ได้ทำค่ะ เพราะว่าตอนมาโบสถ์หนูก็ไม่ได้ทำใช่ค่ะ แต่พระเจ้าก็ยังเมตตาส่งพี่ๆน้องๆมาค่ะ ให้ มาคอยหนุนใจเราว่า ถ้าสร้างบ้านเสร็จแล้วก็มาโบสถ์นะ ใช่ค่ะ และหลังจากสร้างบ้านเสร็จปุ๊บหนูก็กลับมา แต่ด้วยความที่ หนูเป็นคนขี้เกียจค่ะ ตื่นก็จะตื่นสัก4 โมงอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลย ไม่ได้แบบอยากจะตื่นมาเช้าๆเพื่อมาโบสถ์ค่ะ แต่พอ พี่หนูก็เริ่มพูดมาว่าแบบมาโบสถ์นะมาโบสถ์ได้แล้ว หนูก็ลองเปิดใจมาสักครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ครั้งนี้เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตหนูที่เปลี่ยนความคิดไปเลยค่ะ เพราะว่าตอนได้มานมัสการ ตอนนั้นเป็นพี่เบสซิ่งค่ะนำนมัสการก็นมัสการหนูรู้สึกว่าหนูเข้าถึงมากๆ มันเป็นการนมัสการที่อ่อนโยนแล้วก็ไม่น่าเบื่อค่ะทำให้หนูรู้สึกอ่อนน้อมถ่อมใจไปด้วยเลยค่ะ หนูก็เลยอยากมาโบสถ์ทุกๆอาทิตย์เลยค่ะ หลังจากเลิกโบสถ์ตอนเที่ยงหนูก็ได้เจอกับพี่ๆอนุชน พี่ๆอนุชนก็ได้บอกว่ามาโบสถ์เรื่อยๆนะ แล้วก็ชวนไปค่ายไปคอนเสิร์ตนมัสการค่ะ หนูก็ได้ไปแล้วหนูก็เห็นว่าเขาได้รับใช้พระเจ้าแบบไม่มีขอบเขตเลยค่ะ แล้วหนูก็อยากเป็นแบบนั้นอยากนมัสการพระเจ้าแบบนั้นบ้างค่ะ อยากเป็นเหมือนพี่ๆ และหนูก็ได้เปิดใจอธิษฐานกับพระเจ้าแบบจริงๆจังๆค่ะ ขอพระเจ้านำในชีวิตแล้วก็ยกโทษที่เราเคยห่างหายไป แล้วก็เริ่มอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์ตั้งแต่นั้นมาเลยค่ะ จนถึงตอนนี้หนูรู้สึกว่าหนูมีจิตใจที่อ่อนน้อมถ่อมตนมากขึ้นเลยค่ะ เหมือนพี่เบสซิ่งเลยใช่ จากที่แต่ก่อนหนูแบบจิตใจแข็งกระด้างมากๆค่ะ แล้วก็เวลามีปัญหานะเข้ามาหนูไม่ได้เลือกที่จะให้พระเจ้าบอกว่าปัญหาเนี่ยเอาออกไปได้ไหม แต่หนูเลือกที่ได้อะไรจากปัญหานี้มากกว่าค่ะใช่แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยหนูรู้สึกว่าหนูมีพลังในการใช้ชีวิตในทุกๆวันเลย เพราะว่าทั้งหมดนี้หนูวางใจในพระเจ้าค่ะ แล้วก็เชื่อว่าพระเจ้าอยู่กับเราแล้วก็คอยนำทางแล้วค่ะ พระคัมภีร์ที่ support ชีวิตหนูนะคะ คือเยเรมีย์บทที่ 29 ข้อ 13 ค่ะ พวกเจ้าจะเสาะหาเราและพบเราเมื่อพวกเจ้าแสวงหาเราด้วยสุดใจของเจ้าค่ะ ขอบคุณค่ะ